สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Light Auto Service นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับโช้คอัพ Profender นะครับ แต่นี่จะเป็นในส่วนของมอเตอร์ไซค์ครับ รุ่นนี้นะครับที่ผมถืออยู่นะครับ เป็นโช้คอัพของ Forza นะครับ ซึ่งรองรับ Forza 300 cc Forza 350 cc นะครับสำหรับรุ่นนี้มีชื่อว่า X Series นะครับ จะสามารถปรับได้ 16 ระดับนะครับ 2 ทางนะครับ อันนี้ตรงรุ่นนะครับ ตรงนี้จบปัญหาไปเลยนะครับ ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ การปรับจะปรับยังไง ใช้เพียงแค่มือหมุนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะปุ่มปรับโดยการใช้มือหมุนนะครับ นุ่มหนึบได้ถึง 16 ระดับนะครับ ทั้งขายืดและขายึดนะครับอันนี้จะเป็นปุ่มปรับด้านล่างนะครับของโช้ค X Series นะครับกระบอกจะเป็นอลูมิเนียมครับ น้ำหนัก เบามากครับ เบามากนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมา พร้อมสปริงในตัว เลยนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ก็สไตล์ Profender นะครับ ในส่วนลูกค้านะครับที่อยากจะ ทดสอบนะครับ หรือ ขับขี่นะครับยังไม่มั่นใจนะครับ ยังลังเลใน feeling นะครับของการ ขับขี่ของโช้คอัพรุ่น X Series นะครับ ก็เรียนอย่างนี้นะครับ ทางเรามีรถ test drive นะครับ เป็นตัว Forza 300 cc นะครับ ก็ลูกค้าสามารถเข้ามาทดสอบได้เลยนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจแล้วก็ปรับเซตไปด้วยกันนะครับ มันนุ่มหนึบยังไง มันคุ้มค่ากับที่เราจ่ายไหมกับงบประมาณเพียงหมื่นต้นๆนะครับ Profender รุ่นนี้รับประกันถึง 2 ปีเต็มนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ จากคลิปที่เราแล้วมาคือเราเป็น Profender Center นะครับ ประจำจังหวัดอยุธยานะครับ ในเรื่องการติดตั้งนะครับ ในเรื่องเคลมนะครับ เทคนิคนะครับต่างๆ ลูกค้าได้จากเราแน่นอนนะครับ มั่นใจได้นะครับตรงนี้ ร้านเราเปิดทุกวันครับ ตั้งแต่ จันทร์ถึงอาทิตย์ครับ8โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับ สถานที่ตั้งครับก็อยู่ที่ถนนศูนย์ราชการนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผมครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจสินค้านะครับ ผลิตภัณฑ์และก็โปรโมชั่นดีๆนะครับ สามารถเข้ามากดติดตามที่แฟนเพจนะครับ ชื่อ Mobi One อยุธยา Like Auto นะครับ และอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่องทางของ YouTube ชื่อ Like Auto Service ขอบคุณมากครับ